ไม่พี่มาถ่ายไม่พี่มาถ่ายรูปผม
ไม่เห็นมันตั้งกล้องไง
ไม่พี่ถ่ายรูปผมไม่ได้ว่าอะไร เข้าใจแต่ที่กล้องมันวางอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
ดูแล้วไม่มีก็ไม่มี แค่นั้นแหละ ไม่หรอกเนี่ยเดี๋ยวเจอกันบนศาลเรา เจอกับผมมหนึ่งหนึ่งสองเจอกันบนศาลแน่นอน ผมจับได้แล้วแปดบาทใช่ป่ะชื่อบัตรบาทใช่ป่ะ ที่บัตรบาทป่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ถ่ายก็ก็ผมถ่ายอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้ว พวกคุณมาเขาพวกคุณมาผมก็ไม่ได้กลัวแต่แค่ว่า
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกลัวไม่กลัวถามว่าถ่ายทำไมแค่คุยกันเป็นอะไร
ผม ก็เมื่อกี้เห็นจะทำร้ายอ่ะ
ไม่ต้องไอ้นี่อย่าอย่าพูดใส่กล้องเลยพี่เขาไม่ได้ทำอะไร
เมื่อกี้ทำท่ากระโดดใส่ นี่แหละครับแม่งอยู่ดีๆก็จะกระโดดใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไฟแช็กหน่อย กำลังแจ้งอยู่ ไอ้พวกสปปสครับมันมาที่ศาลอาญาแล้วมันเราก็ไม่ได้ว่าอะไรมันมันจะมาถ่ายรูปอยู่ดีๆก็จะมาโบกเวททำร้ายพวกเราครับ ไม่พี่มาถ่ายไม่พี่มาถ่ายรูปผม
ไม่เห็นมันตั้งกล้องไง
ไม่พี่ถ่ายรูปผมไม่ได้ว่าอะไร เข้าใจแต่ที่กล้องมันวางอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
ดูแล้วไม่มีก็ไม่มี แค่นั้นแหละ ไม่หรอกเนี่ยเดี๋ยวเจอกันบนศาลเรา เจอกับผมมหนึ่งหนึ่งสองเจอกันบนศาลแน่นอน ผมจับได้แล้วแปดบาทใช่ป่ะชื่อบัตรบาทใช่ป่ะ ที่บัตรบาทป่ะ ชื่อบัตรบาทใช่ป่ะ ที่บัตรบาทป่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ถ่ายก็ก็ผมถ่ายอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้ว พวกคุณมาเขาพวกคุณมาผมก็ไม่ได้กลัวแต่แค่ว่า
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกลัวไม่กลัวถามว่าถ่ายทำไมแค่คุยกันเป็นอะไร
ผม ก็เมื่อกี้เห็นจะทำร้ายอ่ะ
ไม่ต้องไอ้นี่อย่าอย่าพูดใส่กล้องเลยพี่เขาไม่ได้ทำอะไร
เมื่อกี้ทำท่ากระโดดใส่